สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป 12 ราศีกันอีกครั้งนึงนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นมาสำหรับดาวพุธย้าย ซึ่งวันที่ 1 กันยายนเนี่ย ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือเป็นมหาจักรกับราชาโชค มหาจักรเขาหมายถึงว่าเราเนี่ยต้องออกไปบุกบ่าฝ่าฟัน ออกไป action ทำงานต่างๆเนี่ยคุณจะได้สิ่งนั้นมา แล้วก็ราชาโชคหมายถึงถ้าคุณออกไปทำอะไร คุณจะได้ออกมา จะได้อะไรมาอย่างง่ายๆก็ได้ เหมือนดั่งพระราชา ทีนี้เราก็รู้ว่าของราศีกันเนี่ย ดาวพุธคุณเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธก็เป็นตัวแทนของตัวคุณเองกับเรื่องกรรมะ ทีเนี้ย ตัวคุณน่ะมาอยู่เรือนวินาศ ตัวคุณมาอยู่เรือนวินาศ ก็มองว่าในมองมุมบวกก่อนนะ คุณจะมีการทำอะไรที่ไปอยู่เบื้องหลัง ของคนอื่นโดยที่ไม่เปิดเผย หรือบางคน จะต้องมีการวางแผนทำอะไรเป็นเรื่องลับๆ ก็ไม่สามารถบอกใครได้ เช่น อย่างคนเป็นนักสืบอย่างเงี้ย มันก็ถือเกี่ยวข้องเหมือนกัน หรือบางคนน่ะ การงานน่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อันนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละที่ แต่นะมองตรงนี้มันเป็นเรื่องของดาวพุธ ต้องระวังเรื่องเอกสาร บางทีเอกสารลับๆเนี่ย บางทีเราต้องดูดีว่ามันจะหลุดออกมาจากข้างนอก หลุดมาข้างนอกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปดูนะ คนที่ทำงานเอกสาร หรือคนที่ทำงาน เกี่ยวกับคำพูดเองเนี่ย บางทีเหมือนการ ทำงานอยู่เบื้องหลัง มันอาจจะมีเรื่องคำพูดที่คุณ คิดขึ้นมา แล้วจะเขียนลงไปใน โปรเจกต์ต่างๆ อันนี้คือต้องคิดให้ดี แล้วค่อยเขียนหรือว่าเราเขียนผิด หรืออะไรเงี้ย ต้องระมัดระวังหน่อย แต่ถ้าอีกมุมลบเนี่ย วินาศมันหมายถึงอุปสรรค ปัญหาต่างๆก็ได้ คืออะไรล่ะ เป็นเรื่องของ โรคภัยก็ได้ ตรงเนี้ย แต่ทีนี้นะมองว่าถ้าในมุมลบเนี่ย หลักๆคือมันคือเป็นดาวพุธเนี่ย อยากให้ระวังเรื่องของคำพูด การเจรจาต่างๆ เอกสารต่างๆ สัญญาต่างๆ ถ้าใครมีการเซ็นสัญญาต่างๆเนี่ยคุณก็ต้องดูกันให้ดีๆ ต้องระมัดระวังหน่อย รวมถึงดาวพุธคุณเองก็คือเป็นเรื่องการงาน ก็เกี่ยวข้องกับการงานคุณ คุณก็ต้องดูว่า ถ้าเราทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เอกสาร หรือ คุณก็ต้องเช็ค เงื่อนไขข้อตกลงให้ดีๆแล้วกัน เพราะว่าถ้าเราอ่านไม่ละเอียดไม่รอบคอบเนี่ยมันมีปัญหาได้ หรือการงานคุณต้องไปติดต่อประสานงานกับ หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง คุณก็ต้องพูดจาให้ดี มีวาทศิลป์ในการพูด รู้จัก ใช้คำพูดให้เป็น สิ่งต่างๆที่คุณไปติดต่อเนี่ยจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ รวมถึงคุณเองก็ต้องมีการวางแผนในเรื่องการงานเนาะ เพราะว่าการงานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างเช่นเราพูดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนที่ ทำมาค้าขาย พ่อค้าแม่ค้า หรือคนที่ขายออนไลน์ คนที่ทำสื่อออนไลน์ เราเองก็ต้องระวังเรื่องการคอมเมนต์จากลูกค้า หรือ เราไป คอมเมนต์ลูกค้าอันนี้โต้ตอบไปในทางที่ไม่ดี อันนี้ต้องระวังเหมือนกัน ที่บอกให้ระวังก็เพราะว่าอะไรไหม เพราะคุณอย่าลืมนะ คุณมีดาวอังคารอยู่ใน เรือนพุธเนี่ย ระยะเวลาเนี่ยประมาณ 45 วันมันก็มาเกี่ยวเนื่องกับตรงนี้ด้วยเหมือนกัน นั่นก็เลยว่า ไม่ว่าปัญหาต่างๆใดๆก็ตามนะ ถ้าคุณรู้จักการวางแผน ในเรื่องของการทำงานเอง การวางแผนในเรื่องของการใช้คำพูด การเจรจา การใช้สื่อออนไลน์ หรือ เอกสารสัญญาต่างๆเนี่ย น่าคิดว่า ทุกคนเนี่ย ต่อให้คุณเจอปัญหานะ คุณยังสามารถแก้ไขกันได้นะ แต่คือหลักๆให้ใจเย็นๆ เน้นคำพูด เอกสาร สัญญาต่างๆ ดูกันให้รอบคอบ ว่า เป็นยังไงกันบ้าง เราเรื่องเงื่อนไขในข้อสัญญาเราจะเสียเปรียบเขาไหม อันนี้ก็ฝากนะ เพราะมันเกี่ยวเรื่องการงานของคุณนะ ก็ว่าการงานของแต่ละคนเนี่ยว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่ทีเนี้ยมาอยู่ในเรือนวินาศ โอกาสที่มันจะเกิดปัญหาอุปสรรคมันมี แต่ถ้าคุณวางแผนดี เวลาเราจะทำอะไรเนี่ย ใช้คำพูด หรือ การโต้ตอบการคอมเมนต์ต่างๆเนี่ย ใช้คำพูดคำจาที่ดีๆนะคิดว่าปัญหาตรงนี้มันจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะ ให้ปรับตามหน้างานนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะสำหรับชาวราศีกันย์ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ไว้เจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนได้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ